สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกหนึ่ง คู่ พีทีประจวบเล่นที่สามอ่าวสเตเดียมต้อนรับการเยือนของสุโขทัย เอฟซี นะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณสุเดชมั่นวิมลและผมอาชงศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับเกมเริ่มหรือว่า ฝั่งประจวบจะล้างตาได้หรือไม่เป็นหนึ่งในสามทีมที่ยังไม่แพ้ในบ้านร่วมกับบุรีรัมย์แล้วก็ทูแบงคอกนะครับข้างหน้าพักไม่ได้เป็นบอลของสุโขทัยจะขึ้นโดนดักขึ้นนะครับจังหวะนี้ได้ขวาของทางฉัตรมงคล กิติพันธ์ยังยังนิ่งอยู่ครับ เปิดเรียดเรียดมาลูกนี้พันธมิตร กระชอกมา ฉัตรมงคลเก็บได้ถึงกันใหม่อ่าพันธมิตรได้ช่องได้ช่องตรงนี้แล้วเอียงเปิดเสาสองโอ้โหทางขวากิกอกิกอไม่ได้เข้ามาครับว่า
เรื่องใจนี่ไม่ต้องห่วงนะครับบัตโจ
จิรพันธ์ โดนบีบเทบอลให้กับบาโจ้ลักไก่แล้วก็บาโจ้ เพื่อรัตนายจะทิ้งหน้าบ้านออกมาไกล บอลลึก หลุดออกหลังเลยครับนี่เปิดผิดเหลี่ยมของทางเลอสัน ยูสตรงนี้โดนตันไว้โดยธีรบัสซี่แล้วจะพลิกเล่นของ ทางเจ้าถิ่นแล้วครับตรงนี้อ่ะครับคิกอคิกอมาลาเอสหลุดหลุดมาได้ขวาซัดลูกนี้ก็หนึ่งศูนย์ที่พีทีประจวบขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โอ้โหเอาจนได้ก่อนสลิงคานครับแล้วยิงเรียดลูกนี้ ผ่านทางด้านของกิติพันธ์ไปที่เสาไกลครับ โอ้โหจังหวะจบสกอร์อย่างนี้เด็ดขาดมากๆนะครับ ประตูที่แฟนๆที่สามอ่าวรอคอยครับสุดท้ายมาจนได้ครับจากนักเตะตัวใหม่ของทีมครับ
แต่ เปเทโปวิชพลิกยากเจอดักสองแล้วก็จบครึ่งแรกเลยครับ
เกมครึ่งแรกครับกับ รีโว่ไทยลีกเกมนัดที่สิบเจ็ดนะครับ
ดักได้ตรงนี้แต่ก็คาริโอดักคืนมาแล้วจะขึ้นเกม เอาบอลของเลอสันวางวางมาให้กับทางมาเทอุสตีเสมอได้เลยครับโอ้สวัสดิ์แรกว่ารัตนัยไม่ได้ขยับหนึ่งหนึ่งไหลกองหลังกับหัวเข่าของ
เชกินี่
ทาง มาเทอุสสีแดงครับโอ้โหเนี่ยครับ
อืม
เป็นสีแดงยังตีเสมอไม่ได้แล้วครับ บอลตรงนี้อ่าครับเข้าทางของ คิกอคิกอโมลาเอส หรือว่า ไม่ฉลับด้วยครับปลิ้นหลังเท้าเองเจอสลิงคานมาขวางทางนี่เดี๋ยวซิแทงมาให้พันธมิตร พันธมิตรเข้าในประสิทธิ์ ประสิทธิ์หลอกได้แล้วชิปมาอาครับตาวัว หรือว่าแต่งบอลจะได้เปรียบแค่ไหนตาวัวได้ซ้ายซัดติดบล็อกของสลิงคาน บนยกเข้าขวามาซัดนะครับ บนอาครับดูจังหวะ ของทัศพงษ์ให้ให้บาโจมากันสี่ห้าคนบาโจ ค่อยๆรอโยกได้ขวาได้ขวาหักข้อลูกนี้ก็ตีเสมอได้ครับโอ้โหเจ้าบาโจเฉียบขาดมาก
โอ้โหนี่แหละครับ แต่หลงกันไปหมดเลยนะครับจังหวะของสารัตที่โดนตัดเข้ากลางพันธมิตรเองก็ไม่อยู่ในพื้นที่ที่จะสกัดได้ โอ้โหแล้วหักข้อยิงลูกนี้ เสียบมุมเข้าไปเลยครับมุม
เรือมาเสาแรกคาราบาซี่บอลหลุดมาเหลี่ยมนี้ตาหัวได้จ่อจ่อแต่ก็ติดเซฟนะครับแล้ว ไม่มีธงด้วย ไม่มีธงด้วยยังมาเป้าอยู่ที่ตาวัว ลงพื้นตาวัวลื่น ก็เลยไม่ได้อะไรแล้วก็จบเกมแล้วคู่นี้เฉือนกันไม่ลงแล้วครับ
โอ้สุดมันจริงๆครับสมกับการเจอกันของทีมในท็อปซิกครับ